คุณค่าของวรรณกรรมท้องถิ่นต่อสังคม ในอดีต วัดเป็นแหล่งรวมความรู้และภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ชาวไทยทุกภูมิภาคสามารถเรียนรู้วรรณกรรมท้องถิ่นส่วนหนึ่งจากวัด และจากการละเล่นหรือการแสดงพื้นบ้านในท้องถิ่นนั้นๆ การละเล่นและการแสดงย่อมใช้วรรณกรรมเป็นบทดำเนินเรื่อง วรรณกรรมท้องถิ่นจึงมีอิทธิพลต่อสังคมและคุณค่าต่อวิถีชีวิต ซึ่งกล่าวโดยสังเขปได้ดังนี้ หนึ่ง คุณค่าทางการถ่ายทอดภูมิปัญญา วรรณกรรมเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในท้องถิ่น ซึ่งแสดงออกทางด้านภาษา ศิลปะ วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ วิถีชีวิต เป็นต้น แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองในอดีตที่ผ่านมา สอง คุณค่าทางสันทนาการ วรรณกรรมพื้นบ้านมีรูปแบบที่สามารถให้ความบันเทิงทางด้านอรรถรสทางภาษาและเนื้อเรื่อง เช่น นิทานคำกลอนต่างๆ สามารถนำมาขับร้องเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะ เป็นต้นแบบที่ศิลปินสามารถนำมาเป็นอาชีพได้ เช่นหมอลำต่างๆที่ภาคอีสาน หรือจ้างซอที่ภาคเหนือ ก็ใช้พื้นฐานทางวรรณกรรมในการเรียบเรียงทั้งเนื้อเรื่องและฉันทลักษณ์ สาม คุณค่าในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ถือเป็นประเพณีของอีสานในการสูตรขวัญ เช่นการแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ สูตรขวัญผู้ป่วย ตลอดจนการแสดงความยินดี การต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง จะมีการสูตรขวัญด้วยคำกรอีสานทั้งสิ้น นับเป็นจิตวิทยาชั้นสูงที่ปราชญ์โบราณได้คิดค้นขึ้น ถือเป็นประเพณีสืบมา หมอสูตร ชาวบ้านมักเรียกว่าพ่อพราหมณ์ บางคนมีใบลานอ่านประกอบเพื่อให้เกิดความขลัง และใบลานนั้นมักจารด้วยอักษรธรรม สี่ คุณค่าในการอบรมสั่งสอน มีวรรณกรรมหลายเรื่องที่มีเนื้อหาในการสั่งสอน ให้คติเตือนใจ ให้แนวทางในการดำรงชีวิตให้มีความสุข อันเป็นคำสอนที่อิงหลักพุทธศาสนาแทรกอยู่ในวรรณกรรมอย่างแยบยล ผู้ฟังจึงได้รับทั้งความบันเทิงและความคิดที่ดีงามในขณะเดียวกัน ห้า คุณค่าในทางประวัติศาสตร์ มีวรรณกรรมจำนวนมากที่กล่าวถึงตำนานต่างๆ อันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง เช่น ตำนานขุนบุรม ตำนานอุรังคธาตุ ประวัติพระธาตุพนม ท้าวหุ่งท้าวเจือง พื้นเมืองอุบล เป็นต้น หรือแม้แต่นิทานก้อมกันยักษ์ ซึ่งเป็นตอนหนึ่งของขบถผีบุญที่โด่งดังในภาคอีสาน เมื่อปีพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า ดังตอนหนึ่งกล่าวว่า ถึงกลางเดือนหกปีฉลู หินแห่จะกลายเป็นเงินเป็นทอง ฟักเขียวฟักทองจะกลายเป็นช้างเป็นม้า ควายเผือกและหมูป่าจะกลายเป็นยักษ์ขึ้นกินคน ท้าวธรรมิกราชจะมาเป็นใหญ่ ใครอยากพ้นเหตุร้ายให้คัดลายแทงบอกต่อๆกันไป อันเป็นการปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ทางการต้องใช้เวลาปราบปรามหลายเดือน พวกกบฏถูกจับมาจองจำที่ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และถูกประหารชีวิต เหตุการณ์จึงสงบลง จากเหตุการณ์นี้จึงมีกฎหมายห้ามประชาชนนับถือภูตผีในเวลาต่อมา รูปแบบและเนื้อหาของวรรณกรรมท้องถิ่น การอธิบายถึงสาระสำคัญของวรรณกรรมท้องถิ่นนั้น จะพิจารณาเฉพาะรูปแบบของคำประพันธ์ และเนื้อหาของเรื่อง แต่ในการศึกษาวรรณกรรมท้องถิ่น ยังต้องพิจารณาประเด็นสำคัญทางด้านบริบท คือ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมเหล่านั้น ได้แก่การสืบทอดวรรณกรรมท้องถิ่น ภาษาถิ่น และตัวอักษรท้องถิ่นที่ใช้ในการบันทึกวรรณกรรม ซึ่งรูปแบบของฉันทลักษณ์และเนื้อหาของวรรณกรรมท้องถิ่นมีดังนี้ หนึ่ง รูปแบบฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมท้องถิ่น ฉันทลักษณ์ท้องถิ่นเป็นคุณสมบัติโดดเด่นประการหนึ่งของวรรณกรรมท้องถิ่น ทำให้เราสามารถพิจารณาแยกกลุ่มวรรณกรรมตามขอบเขตของวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ เนื่องจากผู้ประพันธ์ท้องถิ่นได้สร้างสรรค์วรรณกรรมเพื่อใช้ขับลำนำ ฉะนั้นฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมท้องถิ่นจึงต้องสอดคล้องกับลีลาทำนองของการอ่านของท้องถิ่นนั้นๆ จากการศึกษาพบว่าแต่ละภาคมีอิสระในการใช้แบบแผนของฉันทลักษณ์หลากหลาย ซึ่งเป็นไปตามความนิยมของท้องถิ่นนั้นๆด้วย ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมท้องถิ่นภาคกลาง วรรณกรรมที่แพร่หลายอยู่ในกลุ่มชาวบ้านหรือประชาชน หากพิจารณาทางฉันทลักษณ์แล้ว พบว่าไม่นิยมฉันทลักษณ์ที่ซับซ้อน ฉันทลักษณ์เหล่านั้นต้องเอื้อต่อการอ่านทำนองเสนาะในที่ประชุมชนหรือการแสดงละคร ไม่เคร่งครัดแบบแผนของฉันทลักษณ์มากนัก กล่าวคือจำนวนมากบ้าง น้อยบ้าง ในวรรคหนึ่งหนึ่ง เพราะผู้อ่านขับร้องย่อมได้รับการฝึกฝนในการเอื้อนเสียงเพื่อให้ได้สัมผัส ไม่นิยมใช้คำศัพท์บาลี สันสกฤต และนิยมโวหารเรียบง่าย สื่อความหมายได้ดี ฉันทลักษณ์ที่นิยมในวรรณกรรมท้องถิ่นภาคกลางได้แก่ หนึ่ง กลอนสวด หรือเรียกว่าคำกาบ ได้แก่ กาบยานี กาบฉบัง กาบสุรังคนาง สอง กลอนบทละคร บทละครนอกใช้ฉันทลักษณ์เหมือนกลอนบทละครทั่วไป แต่ไม่เคร่งครัดจำนวนคำและแบบแผนมากนัก เช่น การขึ้นต้นบทไม่เคร่งครัดว่าต้องขึ้นเมื่อนั้นสำหรับตัวเอก หรือบัดนั้นสำหรับเสนา และไม่นิยมบอกเพลงหน้าพาทย์อย่างสม่ำเสมอเหมือนกับกลอนของบทละครที่ประพันธ์ขึ้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังนิยมใช้คำศัพท์สามัญ ไม่นิยมใช้ราชาศัพท์ แม้ตัวละครจะเป็นกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ สาม กลอนนิทาน กลอนนิทานจำนวนมากของภาคกลางนั้น ประพันธ์เป็นกลอนสุภาพหรือกลอนแปด ซึ่งคัดลอกสืบต่อกันมาและแพร่หลายมากที่สุดในสมัยกิจกรรมการพิมพ์เจริญ โดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่ ห้าถึงหก ได้มีการพิมพ์จำหน่ายอย่างแพร่หลายและได้รับความนิยมจากผู้อ่านจำนวนมาก สี่ กลอนแหล่ เป็นฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมภาคกลางประเภทหนึ่ง แต่ไม่นิยมบันทึกเป็นลายลักษณ์ นิยมจำสืบต่อกันมา หรือด้นกลอนสด กลอนแหล่บังคับสัมผัสเหมือนกลอนทั่วไป สอง ฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมท้องถิ่นภาคเหนือ วรรณกรรมท้องถิ่นภาคเหนือใช้ฉันทลักษณ์ที่นิยมกันในท้องถิ่น ซึ่งแตกต่างกับภาคกลางอยู่มาก ในวรรณกรรมลายลักษณ์พบฉันทลักษณ์สามแบบคือ หนึ่ง โคลง ภาษาท้องถิ่นเรียกว่ากะโลง มีวรรณกรรมภาคเหนือจำนวนหนึ่งประพันธ์ด้วยโคลง สอง ค่าวธรรม วรรณกรรมประเภทนิทานชาดกหรือนิทานคติธรรม มักประพันธ์เป็นค่าวธรรม คือมีฉันทลักษณ์เหมือนร่ายยาวสำหรับเทศน์ สาม ค่าวซอ วรรณกรรมนิทานที่นำมาขับลำในที่ประชุมชน ตามลีลาทำนองเสนาะของภาคเหนือ ประพันธ์เป็นค่าวซอ ซึ่งบังคับสัมผัสระหว่างวรรคและบังคับเสียงเอกโท วรรณกรรมประเภทนี้นิยมอ่านในที่ประชุมชน เรียกว่าเล่าค่าว สาม ฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมท้องถิ่นภาคอีสาน วรรณกรรมลายลักษณ์ในภาคอีสานพบว่านิยมใช้ฉันทลักษณ์ท้องถิ่นสามแบบคือ หนึ่ง โคลงสาร เป็นฉันทลักษณ์ที่บังคับเสียงเอกโท นิยมประพันธ์วรรณกรรมประเภทนิทาน นิยาย หรือนิทานคติธรรม เช่น เรื่องการะเกด นางผมหอม ไก่แก้ว สินไซ เป็นต้น สอง กาบ หรือกาบเซิ้ง นิยมประพันธ์เป็นบทสั้นๆ สำหรับขับในพิธี เช่น เซิ้งบั้งไฟ เซิ้งนางแมว วรรณกรรมประเภทกาบ ได้แก่ อินทยานสอนลูก กาบปู่สอนหลาน เป็นต้น สาม
สิ้นประมาทหยุดกินหยุดกินนวดขาคนโตพามเถ่า
ร่าย มีลักษณะเหมือนร่ายยาว นิยมใช้ประพันธ์วรรณกรรมชาดกหรือ
มาก พระโลลื่นล้นผลประมาณบ่พิจารณา
นิทานคติธรรม ที่ใช้เทศ เช่น มหาชาติหรือ ลำมหาชาติ สี่ ฉันทลักษณ์ของวรรณกรรมภาคใต้ วรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้ใช้ฉันทลักษณ์ตรงกับภาคกลาง แต่จากการศึกษาเชิงสำรวจวรรณกรรมลายลักษณ์ภาคใต้นั้น พบว่ามีวรรณกรรมประเภทกลสวดจำนวนมาก วรรณกรรมประเภทกลนิทานมีจำนวนน้อย ส่วนฉันทลักษณ์อื่นๆ เกือบจะไม่มีเลย ที่พบอยู่บ้างจำนวนหนึ่งก็เป็นฉบับคัดลอกไปจากภาคกลาง เนื้อหาของวรรณกรรมท้องถิ่น เนื้อหาสาระของวรรณกรรมท้องถิ่นของไทยทุกภาค มักจะมีลักษณะสำคัญร่วมกัน โดยเฉพาะวรรณกรรมที่รับอิทธิพลมาจากชาดก และวรรณกรรมคติธรรม รวมทั้งเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ นอกจากนี้ยังพบว่าเนื้อเรื่องของวรรณกรรมท้องถิ่นของถิ่นหนึ่ง ยังแพร่กระจายไปสู่ท้องถิ่นอื่นๆได้อีกด้วย เช่น เรื่องสังทอง พระสุทนมโนรา สังสินชัย เป็นต้น เพราะเหตุว่าวรรณกรรมท้องถิ่นเหล่านั้น ส่วนหนึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของไทย ตั้งแต่สมัยโบราณ และบางเรื่องก็ปรากฏอยู่ในปัญญาชาดก นอกจากนี้ยังพบว่าการถ่ายทอดวรรณกรรมท้องถิ่นพื้นบ้านของชาวไทยทุกภาคนั้น มีวัตถุประสงค์ตรงกัน คือเพื่อความบันเทิงใจ และสอนคติธรรมแก่บุคคลในสังคมด้วย โดยชี้ให้เห็นว่าพระเอกถึงแม้จะเป็นผู้มีบุญญาธิการ แต่ก็ต้องประสบวิบากกรรมพเนจรไปยังเมืองต่างๆ มีการผจญภัยอย่างกล้าหาญในดินแดนมหัศจรรย์ และได้เรียนรู้เวทมนต์คาถา ศิลปศาสตร์ และได้พบเนื้อคู่ที่มีลักษณะเป็นกัลยาณี คือนางที่ดีพร้อมตามทัศนะของสังคมไทย และได้พานางกลับเมือง แต่ก็อาจจะสร้างเรื่องให้มีการพลัดพรากกันระหว่างทาง ในที่สุดก็มีผู้มีอิทธิฤทธิ์มาช่วยทั้งนางเอกและพระเอก ตอนท้ายก็ให้ทั้งสองพบกันและครองเมืองอย่างมีความสุข ในการดำเนินเรื่องนั้น วรรณกรรมท้องถิ่นไม่ได้แยกโลกแห่งความจริงและโลกในจินตนาการ ฉะนั้นสวรรค์ บาดาล ป่าหิมพานต์ และสัตว์ในเทพนิยาย รวมทั้งอสูรนาควิทยาธร จึงถูกนำมาเป็นตัวละครในเนื้อเรื่องได้ทั้งสิ้น หากพิจารณาตัวละครในเรื่องจากจักรวงวงแล้ว พบว่ามนุษย์ นาค อสูร เทวดา ล้วนแต่เป็นตัวละครในเรื่องได้ ส่วนมนุษย์นั้นจะแยกให้เห็นชัดว่าตัวใดเป็นฝ่ายใด ทั้งฝ่ายอธรรมและฝ่ายธรรมะ พระมเหสีเสนาอำมาตย์จะมีทั้งฝ่ายอธรรมและธรรมะ ส่วนแก่นเรื่องในวรรณกรรมท้องถิ่นนั้นจะยิ่งอยู่กับปรัชญาของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิด กุศลกรรมและอกุศลกรรม ชีวิตคือความทุกข์ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเสมอ ฉะนั้นตัวเอกของเรื่องจึงถูกกำหนดให้มีบทบาทให้ได้รับวิบากกรรมเกือบตลอดเรื่อง แต่ได้เน้นสัจธรรมข้อที่ว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นั่นคือตัวเอกได้รับทุกขเวทนาจนเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็จะมีผู้มีอิทธิฤทธิ์มาช่วย และได้เสวยสุขตามผลแห่งกรรมดีที่ได้กระทำไว้ สรุปวรรณกรรมท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่นเป็นผลงานวรรณกรรมที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งจะปรากฏเผยแพร่ในลักษณะต่างๆ โดยเนื้อหาสาระนอกจากจะมุ่งเน้นให้ความบันเทิงแล้ว ยังแฝงข้อคิดและคติสอนใจไว้ด้วย ทั้งนี้ในแต่ละภาคของไทยจะมีวรรณกรรมท้องถิ่น แพร่หลายมากหรือน้อยแตกต่างกันออกไป รวมทั้งมีความเหมือนคล้ายคลึงและแตกต่างกัน การศึกษาเรียนรู้วรรณกรรมท้องถิ่น นอกจากจะทำให้เราเห็นคุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาไทยแขนงนี้แล้ว ยังจะช่วยให้เราเข้าใจรากฐานทางวัฒนธรรม และเห็นภาพสะท้อนของประเพณี ความเชื่อ ภาษา อักษร ในท้องถิ่นของตนได้ดีขึ้นด้วย